มาวันนี้เรามาเอาใจสาย computer music กันบ้างดีกว่านะครับ เกริ่นแบบเร็วๆเลยนะฮะว่ามันจะดีแค่ไหนว่าถ้าเกิดว่ามันมี plugin เนี่ยที่ใช้งานง่ายมากๆ sound ดี โดยแค่ knob เดียวเท่านั้นนะครับในการใช้เร่ง gain เพราะว่าในส่วนของ อี คิว อะไรพวกเนี้ยเรามีเป็นแบบโปรดิวเซอร์มืออาชีพเขาจัดการทุกอย่างมาให้แล้วเว้ยแล้วมันเป็น sound ที่ใช้งานได้แล้วเสียงดีกันเลยทีเดียว แล้วมันดีมากไปกว่านั้นเว้ยเพราะว่าตอนนี้เขาแจกฟรีอยู่เว้ยจากมูลค่า สี่สิบเก้า ยูโรแจกฟรีไปเลยนะครับเพื่อเป็นของขวัญให้กับทุกๆคน กับเจ้าตัว Ampknob MLC S ศูนย์ หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งตัว plugin ตัวนี้มาจาก Bogren Digital นะครับ ซึ่ง Bogren Digital เนี่ยก็คือมาจากชื่อของ Jan Bogren ต้องบอกว่าเป็นทั้งโปรดิวเซอร์คน mix master นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่คุ้นเอาผลงานเขาดู ผลงานเขาก็มีแค่แบบ Opeth Arch Enemy Trivium Baby Metal Devin Townsend Futura และอื่นๆอีกมากมายอ่ะเพราะฉะนั้นไม่เสียเวลาเราไปดูตัว plugin กันเลยดีกว่า ตอนนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่เจ้าตัว plugin ตัวนี้ เอ็ม แอล ซี เนี่ยมันมาจากตัวตัว Mark L Custom นะครับซึ่งเป็นยี่ห้อแบรนด์ amp boutique ที่เป็นแบบยี่ห้อ modern จัดๆเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงมากๆ ก็คือต้องบอกว่าเป็นการแจกที่ไม่ได้กะโหลกกะลาเลย แล้วก็อย่างที่เห็นเลยครับผมก็คือจะมีแค่หนึ่ง knob หนึ่ง gain นะครับ แล้วก็มี pedal แล้วก็มี power ปิดเปิด แค่นั้นใช้งานง่ายมาก โดยที่อุปกรณ์ที่ผมใช้ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัว Strandberg Boden Essential ตัวนี้นะครับผมใส่ Pick Up Seymour Duncan Sentient Nazgul เอาไว้แล้วก็ใส่สายกีตาร์ จี เอช เอส Thick Core Boomer เอาไว้นะครับแล้วก็ pick จาก J Guitar Shop นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากสนับสนุนผมตามลิงก์ลงไปข้างล่างแล้วก็ไปซื้อของกันได้นะครับผมไม่ว่าจะซื้ออะไรแค่ตามลิงก์ไปแล้วซื้อของอ่ะก็ถือเป็นการช่วยผมแล้วนะครับหรือว่าจะซื้อสายกีตาร์ที่ผมเอาเข้ามาขายก็ได้เช่นเดียวกันนะโดยที่ทั้งหมดนั้นเนี่ยเสียบผ่านเจ้าตัว Audio Interface นะครับของ Carver นะครับซึ่งเป็นยี่ห้อใหม่นะครับรอชมรีวิวกันได้เลยนะครับรุ่น Saturn ทู ราคาดีงามมากๆ แล้วเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ก็คือทำงานออกมาได้ใช้ได้เลยทีเดียว มา เพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่ามันใช้ง่ายขนาดไหนเราไปกันแบบไวๆเลยเรามาดูว่าฟีเจอร์มีอะไรกันบ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยอ่ะโดยอย่างนี้รอบเนี่ยทั้งหมดเนี่ย gain เนี่ยคือว่ามันจะเอาไว้ใช้ในการหนึ่งก็คือใช้เลือก Channel ด้วยนะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราลงไปเห็นไหมไฟมันจะกลายเป็นสีเขียว เห็นไหมครับขึ้นมาปุ๊บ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 จะพอเข้าเห็นไหมพอเริ่มเข้าโซนนี้ปุ๊บเนี่ยจะกลายเป็นสีเหลืองกระเถิบขึ้นมากลายเป็นสีแดง ตัว เอ็ม แอล ซี Sub Zero อะครับมันก็คือจะเป็นแอมที่มีสาม Channel อยู่แล้ว แล้วก็คือเสียงค่อนข้างที่จะ modern มากๆ เพราะฉะนั้นเราไปลองฟังกันดูดีกว่า สมมติถ้าเกิดว่าผมปิด gain เลยเสียงที่ได้นะฮะ เอ๊ะ ไม่รู้สายเพี้ยนหรือเปล่านะ เราก็มี tuner เอาไว้ให้เช็คนะครับ อ่ะ ลองดู อ่ะโอเค เสร็จแล้วนะครับ โดยที่ tuner เนี่ยก็สามารถที่จะ mute ได้ แล้วก็จะเป็น calibrate เจ้าตัว pitch ได้นิดหน่อยนะครับ อ่ะทีนี้เสียงนะครับมา ก็ตีคอร์ดได้อะไรได้ก็คือเป็น sound ที่ใช้งานได้เลย เคลียร์สะอาดนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ใส่ F ของ เอฟเฟกใส่ reverb อะไรต่อได้สบายๆนะครับ โดยที่พอเราเร่ง gain ขึ้นมานิดหน่อย เราจะได้ยินว่ามันจะเป็น feel clean ที่เต็มๆขึ้นนะฮะ แล้วก็ volume จะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยด้วย จะเริ่มติดแตกอ่อนๆแล้วถ้าเกิดว่าดีดแบบ dig in เข้าไปอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันมากขึ้นเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดขึ้นมาอีก โอเค อันนี้ก็คือก่อนที่เขาจะเปลี่ยน channel นะ ถือว่าได้ crunch สวยๆมาแล้วเรียบร้อยฮะคืออย่างที่ได้ยินก็คือเขาเซตมาคือมันอยู่ใน range ที่ทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะพอดีครับ ถึงแม้ว่าพอตอนแรกเรามาเนี่ยไอ้เจ้าตัว gain ที่มันน้อยๆครับก็ที่ว่ามันเป็น clean จ๋าๆไปเลยอะเราจะได้ยินว่าจะมีความตีคอร์ดได้อะไรได้ถูกป่ะแล้วก็ค่อนข้างที่จะสะอาดพอเราเพิ่ม gain ขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเบสอะไรบางอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมาความ punch อะไรบางอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมา พอเราขึ้นไปจนถึงแบบไอ้ที่มันเป็นจุดที่แบบ edge of break up ของเขาก็คือแบบที่มันเริ่มเป็น crunch ได้แล้วอ่ะคือเราจะได้ยินว่าอ่ามันกลับกลายเป็นว่าย่านทุกอย่างมันกลายเป็นค่อนข้างที่จะ balance แล้วก็พอดีนะครับพอดีอยู่ในระดับที่สามารถที่จะเอาไปใช้เล่นโซโล่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งสมมติถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันมากขึ้นปุ๊บเราก็ตบ pedal เข้าไปปุ๊บนะฮะสวยอะสวยมากแล้วก็อย่างที่ได้ยินก็คือค่อนข้างที่จะเงียบเลยนะครับ มีเนื้อที่ค่อนข้างสวยดีแล้วก็ boost อะก็คือไม่ได้ดันอะไรเวอร์ครับก็คือมันเหมือนแบบช่วยดันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับทีนี้เรามาขยับ gain ขึ้นไปปุ๊บเปลี่ยน channel กันบ้างนะครับ สังเกตไหมว่ามันเป็นการเหมือนเปลี่ยน channel ลักษณะพวกแบบเนื้อเสียงทั้งหลายจะมีความเปลี่ยนไปครับแล้วก็โดยที่ gain อ่ะมันเหมือนกำลังจะต่อขึ้นไปแต่ว่าจะแบบตกลงมานิดหน่อยนะครับ พอเริ่มอัด gain เข้าไปเยอะขึ้นอ่ะตัวไอ้เจ้าตัว Channel เนี้ยผมว่าก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่เหมือนกัน คือที่พูดอย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้เจ้าตัว Crunch อ่ะผมกลับรู้สึกว่าไอ้เจ้าตัว Channel Clean อ่ะแล้วโดนดันขึ้นไปอ่ะผมแอบถูกจริตของมันมากกว่านะครับแต่ว่าพอไอ้เจ้าตัวเป็น Channel สองของเขาเนี่ยพอ gain ขึ้นไปอยู่ว่าอยู่ในจุดเนี้ยผมจะรู้สึกว่าเออทุกอย่างมันเริ่มอาการ compress ทุกอย่างค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ การตอบสนองต่อแบบพวก Pick Attack แล้วก็เป็น Dynamic ก็คือค่อนข้างที่จะดีด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ถ้าเกิดผมรู้สึกว่าผมอยากจะได้ให้มันมากขึ้นไปอาจจะตบ pedal ขึ้นนะครับ ดูซิ อืมโคตรโคตรแบบถูกต้องอ่ะ คือมันเป็นการใช้ booster ที่เหมือน add เพิ่มเข้ามานิดนึง เพื่อให้มันแบบมีการแบบอ่าลักษณะการ compression เปลี่ยนไป แล้วก็มีแบบปลายแหลมเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อย ซึ่งทำให้แบบเออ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  แล้วก็เป็น clarity ข้างในนะครับผมความสะอาดอะไรเงี้ย note definition ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกว่าไอ้ sound เนี้ยมันเป็น sound ที่ค่อนข้างที่จะกลางมากๆ บวกกับความเป็น mix ready คือถ้าเกิดถึงเวลา คือพอมันไปเข้าวงคือแอบใช้งานได้เลย และหรือก็คือเราจะแก้ sound ด้วยการใช้ อี คิว ข้างนอกเอานะครับ หรืออีกหนึ่งวิธีนะครับก็คือใน cab section ตรงนี้นะครับที่เราเห็นอยู่นะครับเขาจะมีเป็น modern cab นะครับ แล้วก็มี vintage cab ที่คือเขาทำมาแล้ว หรือเราจะโหลด ไอ อาร์ ของเราไปเองก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะได้ sound ที่ต่างไป เช่น อย่างเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าเออ ถ้าเกิดว่า crunch อย่างเงี้ยเราอาจจะอยากได้ให้มันแบบมีความโบราณขึ้นนิดนึงนะครับซาวจาก อารมณ์ว่าเหมือนเปลี่ยนจาก cab ดอกเป็นแบบ วี สามสิบ กลายเป็นเหมือนพวก Greenback อะไรเงี้ยครับต้องบอกว่าเนื้อโซโล่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมันน่าจะเป็น feel ของแบบ Greenback นะครับ เพราะว่าเราจะได้ยินย่านของ low mid ปุ๊บถ้าเป็นโซโล่เหมือนกันก็ใช้คำว่ามันเน้นใช้ง่ายครับ แล้วก็คือค่อนข้างที่จะ work เป็น sound ที่ใช้งานได้จริงจริงอ๋อ Channel สองยังไปได้อีกว่ะดีทั้งคอร์ดดีทั้ง single note ก็ต้องบอกว่าเล่น single note เล่นอะไรเล่น rhythm ค่อนข้างที่จะดีแล้ว แต่ว่าโซโล่ผมรู้สึกว่าอาจจะขาดความแบบติดมือเวลา run ลูกเร็วๆไปแบบนิดนึง โดยที่เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้เซตแบบสัญญาณ in เข้าไปเยอะมากนะครับ ซึ่งพอถึงเวลาแล้วเราเปลี่ยนปุ๊บพอเป็น Channel สาม คือเราจะได้ยินว่าพอเปลี่ยน channel อ่ะ คือหนึ่งนะ แตกอ่ะ ถึงแม้เป็น channel สามมันไม่ได้เยอะมาก แต่ลักษณะความแบบความดุดันของมันเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะมากเหมือนกัน สังเกตว่ามันจะได้ยินเหมือนแบบปลายแหลมแบบพวกแบบ mid high บางอย่างอะเริ่มกระแทกเข้ามาแบบค่อนข้างที่จะชัดเจนในความเป็นแบบ modern เลยครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเพิ่ม gain ขึ้น ค่อนข้างที่จะอ้วนมากๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า sound โดยรวมอ่ะของแต่ละ channel อ่ะมันมีการเซตที่แบบค่อนข้างที่จะใช้คำว่าแตกต่างกันเหมือนแบบว่าถ้าเกิดว่าเป็น amp จริงๆอ่ะมันเหมือนมันโดนปรับเอาไว้อะครับที่ใช้คำว่าในแต่ละอันอ่ะมันเป็นผลลัพธ์ที่เหมือนแบบเขาต้องการ present ในแต่ละ channel อะไรประมาณนี้ได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับ ทีนี้ จริงๆแล้วอ่ะเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าพอ gain มันเยอะมันแอบเยอะไปนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราใช้จริงๆอาจจะอยู่แค่ อ่าถ้าเป็นผมใช้น่าจะอยู่แค่ประมาณนี้แล้วเอา pedal อัดเข้าไปนะครับ ดีอ่ะดีเลยอ่ะคือ โอ้โห คือต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเราซื้อจริงๆอะครับเต็มๆจากค่าตัวมันอะมันก็ถือว่ามันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มแล้ว คือต้องบอกว่าเจ้าตัว Ampknob อะจริงๆแล้วอะมันค่อนข้างที่จะเป็น solution ที่ดีง่ายแล้วก็เสียงดี โดยถ้าเกิดว่าคุณได้เข้าไปนะ จริงๆมันจะมีพวกรุ่นอื่นๆด้วยเช่นอ่าเป็น Rev C Rev C ก็คือเป็นเจ้าตัว Mesa Boogie Dual Rectifier Rev C ซึ่ง work มาก ผมยังชอบใช้มากกว่าพวกตัวซิมตัวอื่นๆอีกเพราะว่าคือมันไม่ใช่แค่มันง่ายเว้ยแต่คือว่ามันคือได้ sound ในอุดมคติแล้วคือใช้ปุ๊บจบปั๊บ แล้วก็จะมีเป็น signature ของ Trivium ซึ่งก็เสียงดี ทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันอื่นๆอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ฟันเฟืองตรงนี้พอเรากดเข้าไป นะครับ ก็จะมีเป็นนี่เลย noise gate นะฮะ ซึ่งเราก็จะเลือกได้ว่าเราจะเปิดมันหรือว่าปิดมันนะครับ รวมไปถึงว่าเจ้าตัว threshold ในการเลือกนะครับว่าให้มัน trigger ที่ตรงไหน แต่ว่า default ที่เขาเซตมาคือมันค่อนข้างที่จะดีมากๆนะดูดิ แล้วก็ noise gate ของเขาคือมันไม่ได้ตัดฉับไปเลยอะครับ ซึ่งสมมุติถ้าเกิดว่าเราไม่ปล่อยนะ ต้องบอกว่ามันจะได้ยินความ smooth มากกว่าในเวลาที่เสียงมันน้อยๆครับ แต่สังเกตอีกอย่างหนึ่งแบบว่าเจ้าตัว background noise มันโดนตัดออกไปด้วยเว้ย คือมันไม่ใช่เป็น noise gate อย่างเดียว แต่ว่าในความเป็น noise gate ของมันอ่ะ มันมีความเป็น noise suppressor ในการที่แบบว่ามันดึงในพวกแบบสัญญาณเสียงจี่ลงได้ ซึ่งก็ทำให้ชีวิตเราค่อนข้างที่จะง่ายขึ้นนะครับ ดีป่ะ เออ ค่อนข้างที่จะ work นะครับ คือทั้งนี้และทั้งนั้นต้องบอกว่า คือตอนนี้มันแจกฟรีแหละนะครับ ซึ่งผมมาทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างแล้วนะครับ ซึ่งก็บอกกันตรงๆว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ แล้วเขาไม่ได้บอกวันว่ามันสิ้นสุดวันไหน เพราะฉะนั้นรีบเข้าไปโหลดไว้ แล้วก็ไปลองด้วยตัวคุณเองว่ามันแจ่มแค่ไหนนะครับผมกับเจ้าตัว Borgen Digital Ampknob MLC เอส ศูนย์ หนึ่งร้อย นะครับ ชื่อแบบ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีเป็นเจ้าตัวโปรแกรมเป็น stand alone ด้วย ซึ่งเจ้าตัวโปรแกรม stand alone เนี่ยเขามีสามารถที่ใช้อัดเป็น riff ไอเดียเก็บเอาไว้ได้ รวมไปถึงมี metronome ให้ด้วยนะครับซึ่งนั่นก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบอะไรยังไงก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เอาไว้ แล้วก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างมาคุยกันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ join member ได้เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับผมหรือว่า คิว อาร์ code ตรงนี้สามารถที่จะบริจาคค่าข้าวค่ากาแฟเอาไว้ให้ผมได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมลิงก์ข้างล่างนะครับ สามารถที่จะลงไปได้นะครับ ซึ่งก็จะมีไอ้เจ้าตัวลิงก์ plugin ตัวนี้แจกฟรีนะครับ โดยที่วิธีการก็คือแค่ add to cart นะครับ แล้วก็พิมพ์อะไรทุกอย่างว่าให้เรียบร้อยกรอกรายละเอียดถึงเวลาแล้วอ่ะ พอเสร็จแล้วอ่ะเขาจะส่งเป็นอีเมลมาให้นะครับ เราก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดได้เลย แล้วพอถึงเวลาพอเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีให้เราเป็น activate นะครับ ซึ่งเราก็กดเป็น activate ไป แล้วเราก็เอาเป็นเจ้าตัว serial number ที่เขาส่งมาให้ในอีเมลอ่ะกรอกลงไป เท่านั้นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นหวังว่าเทปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ผมป๊อปไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย